อ่าซาซาเอ้ยกำตกเออ ซาเอ้ยกำตกมาทางนี้
มามันหนังไหน
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปไปไปกำตัวจีนสา
โอ้ เออเออ
อย่าบินเลยอย่าบินเลยกามาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับน้องไม้เชียงตุงอีกแล้วนะคะ
เอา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 
ตอนนี้เรากำลังนั่งโทรจีนะคะก็คือโทนเอาจีนั่นเอง แล้วเราจะโอ๊ย เราจะไปเอาข้าวในนากันนะคะเพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วนะคะแล้วก็เรากำลัง เรานวดข้าวเสร็จแล้วเราจะไปเอาข้าวกันนะคะตอนนี้เรานั่งโทรจีไปเนาะ เออบรรยากาศบรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะคะ แล้วก็เรานำกับข้าวนะคะไปส่งที่ในนากันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไป ไปกินข้าวแล้วก็ชมบรรยากาศในทุ่งนากันนะคะว่า บรรยากาศเดิมๆเนาะในเชียงตุงนะคะ จะเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศตอนกินข้าวในนานะคะ โอ้ยโอ้ยกำต้องนะเหรอ ว้าวว้าวเออ เออ
อยู่มาอยู่อ่ะ
อยู่ไม่ดีเลยอยู่ไม่ดีเลย ทำไมต้อง เนี่ย ใครขับโทรจีนะคะ ก็คือ คุณพ่อนั่นเองนะคะขับขับโทรจี เออเรียบร้อย ลง มากินได้นาปนนะป้า เนาะ ฮะ นี่ เป็นให้สร้างนานาแก้พลอยอ่ะ อ๋อหอยหอยเอีย หอยจุบอ่ะอ๋อหอยจุบมีน้ำอ่ะ มีน้ำอ่ะ อ๋อ หอยจุบนะคะหอยจุบ โอ้น่ะ
โอ้
ถ่ายอินน้อยโอ้นี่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 
โอ
อันน้อยอยู่เน่
้ หน่อยก็เอา
น้อยก็เอาอ่ะ
เออ
<laughs> พี่น้องน้องมามจ้ะกะ
ฮะ
พี่น้องน้องมา
จะเป็นน้ำมือเช้าเออ
อยู่น้องมา อยู่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ว่า ที่นะคะ
สนาคา
เออ
อ๋อ
ที่นะคะ
สนาคาคิดว่าพี่น้องอยู่น้องมาไว้ นี่งมหอยอยู่นะคะหอยจุ๊บ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ เอาไปแกงใส่ข้าวโพดอร่อย โอ้ย เออ
กำตักที่ตักที่ไหนอ่ะ
มันแตกอะมา <laughs> มา มาเลยเออ
โอ้ยยุ่งมันตั้ง
<laughs> มา มานี่มาตรงนี้ ฮัลโหล วันนี้ตากล้องของเราเป็นใจหลงบุญนะคะ เราไปส่งข้าวนากัน ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ตากล้องของเราตากล้องสุดหล่อของเรานี่เป็นใจหลงบุญ ลูกแล่ <laughs> มาตั้งนี่มาตั้งนี่ ในปะเนาเข้าปุ่นเนี่ย กับโนดข้าวอยู่ฝั่งนู้นนะคะเราจะไปส่งข้าวกัน โอ้แดดออกแล้วฝนไม่ตก
ว่าเนี่ย
นี่บรรยากาศใน ทุ่งนานะคะมากินข้าวที่นา
เขาบอก nó phọ rồi
เมนูของเราก็
mình thấy rằng tôi đâu
น้ำจางน้ำพริก น้ำน้ำคล้ายๆกับ
Shit, khali pi mo tia la dunya khali pi mo tia
น้ำจิ้มแจ่วนะ
我国家，
งงเนี่ยอะไรกันเนี่ย
我国家啦。
สักแค่สักแค่
ฮะ
อ๋อ
อ่ะ พวกเอาที่ไหนตรงเหรอ
ขึ้นตั้งนี่เนาะน้
มาตั้งนี้มา
อ๋อเหอะ
เกยจื้อนั่น
พักเอากับหนึ่งสามมาหรอ
มีไหนวะพักกันมาสะ
ไอ้ของคุณเนาะ
อ๋อ
เอาอันหนึ่งสามอีกนะ
ผักกาด
เราทำให้เขาไว้
แกงผักกาดนะคะ
อืม มันเตียงเขากินเฮ้ยนะเออ
อ้าวกินตึ้งกินเวียเขาเสียมันมันมันไทย
กินเดี๋ยวเนี่ยว่ะเจ้าเจ้าเขาไปกินแต่เหมือนเจ้าเนี่ย
ของไทยสีมูอามันตึง
<laughs>
เออเจ๊อีมา มันตึงนุนุกรู้เลยมือกับมันตีละ
กินข้าวในนานี่อร่อยที่สุดละ
กินกับนายอ้อม
เขามาต่อมาใส่เดียวเชียงได้หมื่นห้าว่ะ
อันนี้ลาบนะคะลาบหมู
อ๋อหมื่นห้าว่ะพอได้เปลี่ยนเหว่ะ ฉะนั้น
มาแค่เข้าวะ
เจ้าก็กำโลตักของทางนั้นปันเพิ่มทาง เขาเนี่ยอันจงตีนาอันนั้นเป็นขอนผ่อนเอาละเนาะ เราตักเก็บตักไว้อย่างของเขาตัวเขาของเขามันนั่นแหละฉันโหนะ ของเขาจะมาจะมี
ของก็น้ำหรอ
โอ้โห
มันจะหอบไม้แล้วไข่มือเฮือนนะ
มันจังเลยนอนนานนี่มันเนี่ย
นอนนานนี่วะ
หามันก็ขำอ่ะตัวคุณคุณไอ้อย่าง
แค่พูดก่อนว่าใส่ก็เดียวมัน
อีทั้งอีหมาเนี่ยอีทั้ง
นี่นะคะบรรยากาศกินข้าวในทุ่งนานะคะ
ประกาศ นำประกาศไม่มี ประกาศเกิน
เรือก็จ้าถึงก็
ธรรมชาติมากธรรมชาติจริงๆฝนฟ้าอากาศก็เป็นใจ
นำ
น่าจะเสร็จวันนี้นะคะ
ตามมาเลย อ่ะกินข้าวกลางหน้าหวานเด็กกันเอาเอาก็ได้เอาใส่ได้ การเป็นเกิดขึ้นปวด
ข้าวกลางหน้ากับหวานอ่ะจังหวานจังหวานค่ะจังสามตัวเราป้าเท่าจังหวานมาเลย
หวานเลยเนาะ
หวานอ่ะ
ให้โทรเยอะ
เออ
มาท้องเหรอ
ดูไหมไทยสดดูรายการนะคะ
อ่ะมันมาเปิด
นี่อย่างแรกเลยต้องทำนาเป็นนะคะ ถ้าอยากเป็นเขยเชียงตุง
หม้อน้ำยา
อันนั้นมีท้องเหรอฮะนะ
มีทั้งหนึ่ง
มีบ้าน
เจมอน บายบาย บายบายเลย